เอ่อคืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตค้นตัวได้ไหมครับพอดีว่าผมต้องสอบคนเข้าเมืองเมาไหมเนี่ย
อืมไม่เมาครับไม่เมา
มั่นใจนะ
เป่าเป่าเป่าอะไรครับ
เป่าเป่าเป่าแอลกอฮอล์ครับ เป่าใหม่ครับเป่าใหม่ ตีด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 มีแอลกอฮอล์เป่ามาเครื่องสแกนวัดเรียบร้อย
ตั้งนานตั้งนานตั้งนานลุงตั้งนานตั้งนานตั้งนาน
เอาตรงไหน
เอาไหนดีที่มันทางเข้าทางเดียวอ่ะ หมายถึงว่าที่มัน
เนี่ยตรงต้องสะพานเนี่ยสะพานเนี่ยสะพานซ้ายเนี่ย น่ะ
นี่เหรอ
เออ
ตรงกลางเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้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 ละประมาณนี้ละ ประมาณนี้ละ จอดเดจอดรถแล้วเปิดไซเรนไว้
มันมันมันเอาตรงเอาตรงมัน เพราะว่าให้คนเขาต้อง
ตรงนี้ตรงนี้
ต
ตรงนี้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 ละตรงนี้มองไกลมองไกล จอดรถตรงนี้ไม่จอดรถมันต้องหันที่จะพร้อมออกเวลามันผ่าด่านออกมาดิ ขออนุญาตครับเดี๋ยวจัดการดิ
ครับ
ตรวจใบขับขี่
สวัสดีครับผม
ว่าไงครับว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่ารถกระจกลงหน่อยฮะแล้วถ้ารถกระจกไม่ได้ก็ มีมีมีผมมีอยู่แล้วครับ เนี่ยดวงผมดวงผมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวผมจอดรถให้นะครับ
เห็นไหมฮะ เออ ไม่เหมือน ครับเราตรวจอยู่แล้วเราตรวจอยู่แล้ว อืม นะ โอเค
โอ้โห อันนี้ไม่จับเหรอครับมา
โอเค
ขับรถเร็วครับตามกฎหมายกำหนดนะ ตีเร็วตี ตีเร็วเร็วเร็ว
มันจะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวคุณมาโดนจับด้วยเดี๋ยวคุณมาโดนจับด้วยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเลย
ไปไหนแล้ววะ
โอเค
รถมันยางแตกหมดเลย
แต่มาตั้งใหม่เถอะลง
โอเคโอเค
คุณเขามีใบขับขี่กันหมดเลยอ่ะ
ไม่มึงก็ปรับไม่มึงก็มึงไม่มึงก็ปรับตั้งแต่แบบไอ้นี่ดินี่เราจะจอดรถตรงนี้ นี่เราจะจอดรถประมาณนี้นะ
อ่า
โอเค แล้วถ้ามันมาปุ๊บแล้วมันแบบไม่เบรกเลยอ่ะก็คือจับได้เลย
ทำลายทรัพย์สินเจ้าหน้าที่โอเคไหม
อ่าอ่าอ่า
ทำลายทรัพย์สิน สากล หนึ่งกระทงละ หนึ่งกระทงละแล้วคุณขับรถชนเจ้าหน้าที่ด้วย ผมเกือบตายผมยืนอยู่ในโซนของผมด้วยมีรถอยู่ด้านหลังคุณชนหมดเลยทั้งคนทั้งรถ นะคุณยอมรับไหมฮะถ้าคุณยอมรับคุณโดนน้อยนะคุณยอมรับไหม
อ่ะครับผมผมยอมไม่ได้
โอเค โอเคงั้นค่าปรับคุณจะโดนสองหมื่นนะครับชนเจ้าหน้าที่ และขับรถเกินกำหนดสองกระทงกระทงละหมื่น สองหมื่น
ไม่จริงๆอ่ะเราก็คุยกันได้เพราะดีว่าเราก็ต้องมีค่ากาแฟกาแฟอ่ะ
อ่า
ได้ครับอ่า
เดี๋ยวเราจะเราจะให้ปล่อยมือคุณก่อนอ่ะแล้วคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ไม่เราปล่อยเลยเราปล่อยเลยเราเราไม่ต้องไอ้นี่เขาปล่อย
โอเค
สวัสดีครับ
จอดเลยครับจอดเลย
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
จอดเลย
จอดเลยเข้าข้างทางเลยครับ แป๊บนึงครับขยับรถให้ครับ จอดเลยครับข้างทางเลยครับจอดข้างทางเลยครับ
จ้าจ้าครับผมไม่มีตังค์ทำ
จอดจอดเลยครับจอดจอดจอดข้างทางเลยครับจอดข้างทางเลยครับจอดข้างทางเลยครับ จอดข้างทางเลยครับ โอเค ไปยืนตรงผบตีนะครับผบตรตีครับไปยืนตรงผบตรตี เอาอย่าล็อกรถสิไอ้นมไอ้นมนมนม โอเค คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะครับ
เห็นไหม
คือตอนเนี้ยมันมีคนลักลอบที่จะเข้าไปอ่า
ใช่ โอนหรือยังครับเนี่ย
โอโอโอ
เลขอะไรนะครับเลขอะไรนะครับ
โอโอ
สี่ศูนย์สาม
โอยังครับโอยังไปเมืองโอยังครับ ผมก็เลยต้องสกัดจัดยาเสพติดที่จะเข้ามาในประเทศโอยังครับผม
โอเคครับผมใช่ครับโอยังครับผม
ขอความกรุณาขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ใช่
อันอันอันนี้เจ้าหน้าที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ขั้นมาตรการ มาตรการสูงสุดของผบที่จ่าแรปสั่งมาครับ
เจ้าที่แรปครับผม จะแรปสั่งมาครับ คุณร้องเรียนไม่ได้นะว่าคุณทำร้ายผมนะคุณไปร้องเรียนไม่ได้ว่าคุณทำร้ายผมเต็มๆเลยนะครับ
ไอเต๋ไปคุยกับคนโน้นได้เต๋
มาได้ไหมครับ ลุงลุงเคลียร์ผู้ชายเลยลุงเคลียร์ผู้ชายเลย
เอ่อคืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตค้นตัวได้ไหมครับพอดีว่าผมต้องสอบคนเข้าเมืองและขอโทษกับที่ล้อแตกด้วยนะครับเพราะตะกี้คุณก็ขับมาเร็วจริงๆขออนุญาตด้วยนะครับ
ได้ครับได้
ขออนุญาตค้นตัวนะครับเพราะว่าผมต้องดูยาเสพติดที่จะเข้าไปในเมืองโอยังก่อนครับ โอ้เมาไหมเนี่ย
อืมไม่เมาครับไม่เมา
มั่นใจนะ
ครับมั่นใจครับมั่นใจ
อ่าขอขอ เป่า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 ให้หน่อยนะครับเป่า
เป่าเป่าเป่าอะไรครับ
เป่าเป่าเป่าแอลกอฮอล์ครับ
เออจะจะจะไหวแล้วคุณตำรวจ
เป่าเป่าเป่ามาเลยครับ
คุณตำรวจจะรับไหวแล้วครับ
เป่าเป่ามาเลยครับ
จะรับไหวใช่ไหม
เป่ามาเลยครับ เป่าขอเสียงดังหน่อยครับ
จะ
ดังกว่านี้ครับดังดังดังกว่านี้ดังกว่านี้มัน
ด
มันมันไม่เยอะครับ ต้องสุดสุดปอกเลยครับสุดปอก
สุดสุดสุดแล้วนะ
เอาเอาใหม่ครับ เป่าใหม่ครับเป่าใหม่ ลงจากรถครับลงจากรถลงจากรถงั้นจอดตรงนี้เลย
พาลงเลย
เชื่อแล้ว
เป่าเป่าใหม่ครับเป่าใหม่ครับเป่าเป่า
คุณตำรวจครับผมได้แค่นี้ผมมีแรงแค่เนี้ย
อ่าเป่าเป่าอีกรอบนึงเป่าอีกรอบนึงเครื่องยังไม่ดัง
ไออีกรอบหนึ่งเหรอ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงเครื่องไม่ดัง
เครื่องไม่ดังด้วย
ใช่ใช่เป่าเป่าเป่า
โอเคได้ครับ
อ้าวไม่เห็นได้ยินเลยไม่ได้ยินอะไรเลยเป่ายังเนี้ยเป่าไหม
ผมเป่าผมผมเป่าแล้วครับ
เอาไหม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 อีกรอบนึงอีกรอบนึงรอบท้าย
เอา อีกรอบหนึ่งรอบท้ายรอบท้ายนะครับ
อ่าอีกรอบนึงอ่าครับ ตีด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  ไอเต๋ ไอเต๋ มีแอลกอฮอล์เป่ามาเครื่องสแกนวัดเรียบร้อย อันนี้เมาแล้วขับนะครับ ขออนุญาตนะ
ได้
เอางี้ถ้ามีค่ากาแฟกาแฟก็จะ
ครับ
นี่อะไรเนี่ย
จบกัน
ค่ากาแฟกาแฟกาแฟเท่าไหร่ครับ
อ่า
สี่พัน
ก็ได้นะครับก็ได้นะ
ก็ก็ได้ครับได้ก็ก็กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
กระเป๋าสามแปดเจ็ดครับสามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามแปดเจ็ด อ๋อตีไม่คนนี้ไม่มีอะไรตีคนนี้เครื่องเครื่องเครื่องสแกนพลาดเครื่อง
ก่อนแล้ว
เครื่องสแกนพลาด
ผมจอดรถก่อนแล้ว
ขออนุญาตค้นตัวก่อนนะฮะ
แป๊บนึงนะ
ขออนุญาตค้นตัวเลยไอ้คุณมี ไอ ซี นี่คืออะไรครับเนี่ยคุณจะไปกรอกอะไรที่ไหนครับเนี่ยไปเจาะอะไร
เชิญเลยครับเชิญไปได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ตรงไหนครับเนี่ย
ขอโทษที่เสียเวลานะครับ
ไม่ไม่มันผมได้มาเป็นค่าตอบแทนจาก
ครับ
รอครับพี่อันนี้คืออะไรเหรอครับพี่
จอดครับจอดครับ อ๋อตรวจคนเข้าเมืองครับชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายรถชิดซ้ายเลยครับ
นี่ครับ
รถชิดซ้ายครับชิดซ้ายเดี๋ยวผมจะเปิดให้เข้าทีละคนครับผม ชิดซ้ายครับคันนี้เป็นไงคันนี้ขับขับชนด่านนะตีต้องปรับค่าปรับชนด่านลอยของเรานะ
ปรับค่าปรับห้าพันนะครับค่าปรับชนด่านทำลาย
ไป
ชนด่านใครที่ชนด่านเนี่ย
เจ้าสินเจ้าหน้าที่ครับ
ผมไม่ได้ชนครับ
ให้ใส่บินไม่ให้ใส่บินหรือว่าอะไรดีครับ
ไม่เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยปรับมายังตีคนเนี้ยคนเนี้ย
คนไหนอ๋ออ๋อคนสาธิตเหรอ
เออเสาร์อาทิตย์อ่ะ
สาธิตครับห้าพันครับ
ชนด่านชนคนด้วย
รถชนด่านแล้วทำลายทำลายทรัพย์สินเจ้าหน้าที่และชนเจ้าหน้าที่ด้วย
เมื่อกี้นี้ปอดแทบหักเลยชนอ่ะแต่ว่าอันนี้หยวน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 ไม่เป็นไรหยวนหยวนเขาไปก็ได้คือมันก็เป็นความผิดของเขาแหละที่เราไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนอะไรเขาเลย
จริงๆโดนหมื่นหนึ่ง อ่ะอะไรงั้นหมื่นหนึ่งครับ อ่ะห้าพันอ่ะห้าพัน โอนมาครับเลขสี่ศูนย์สามครับสี่ศูนย์สาม
ผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราให้ครับไม่ต้องห่วงคุณเลขอะไรครับ
สี่สองสี่ครับ
ครับผมดีมาก เนี่ยฮะ
อ่าคนนี้คนนี้คนนี้อยู่คนนี้เอารถอยู่ไหนครับรถอยู่ไหน
เอฟ เอ็ม เจ ขาวครับ
อ๋อเข้าไปข้างในนะอันนี้ถือว่าทำลายด่านนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตักเตือนก่อนแล้วกันว่าอ่าตอนนี้มันมีเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าตอนนี้มันมีโจรนะครับที่ลักลอบเป็นกลุ่มการร้ายเลยที่แบบโหดสุดๆเลยครับที่พยายามขนยาเข้าในประเทศผมก็เลยต้องมาตั้งด่านแบบเนี้ยเพื่อสกัดจับ
ครับผม
งั้นผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
โอเคครับ ได้ครับอ่ะยาชนิดอะไรครับ
สัตว์
อ่าค่าสลบเหรอครับโอเค
พอรู้ไหม
อ่าน่าจะเป็นโอ้โหหลายสารเลยครับ
ครับเลขกระเป๋าครับ เลข
ขออนุญาตค้นตัวนะครับพ
โอเคครับ
สี่
ลตบแม็กขออนุญาตค้นตัวนะครับ
โอเคครับ ครับผม
โอเคครับเรียบร้อยครับผมครับครับผม
ไอเต๋
ครับปลอดภัยครับผม
ไอนี่ขนบาซูก้าเข้าด่านเต๋มีบาซูก้าด้วยดูดิ
โอเค อ่าขอเอาเอา
มันหนีแล้วอ๋อ
เอาเอา เอาคุณหนีนะคุณหนีนะขออนุญาตจับกุมนะครับ
โอ้ยอันนี้กู
โอ้ย
อันนี้กู
ไม่ไม่ได้ดีครับพี่ไม่ได้ไม่ได้ดีครับตอนเรา
เข็ดหรือยังครับผมจับคุณแล้วนะคุณเข็ดหรือยัง
เห็นแล้วครับ
ไม่ใช่อันนี้กูตีปล่อยก่อนรถ
โอเค
อ๋อ
อ่าโอเค
มารถมากูต้องไปเคลียร์ตรงนู้น
ขอโทษครับ ผมไม่ไม่เห็นแล้วครับ
มึงเคลียร์มันไปเลยมันมีบาซูก้า
มานี่ครับมานี่ครับ
จอดครับจอดลงจากรถครับลงจากรถเลยลงจากรถเลย อ่าอันนี้สกอตนะ
ครับลุงลุงทำอะไรครับเนี่ย
อ่า จะลงจากรถครับชิดซ้ายจอดด้านหลังคันนี้ครับชิดซ้ายครับชิดซ้ายครับชิดซ้าย
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
หันตัวเองเข้าไปที่รถครับหันหน้าไปแล้วยกมือครับหันหน้าไปแล้วยกมือ อ่าหันหน้าไปยกมือครับลงจากรถแล้วหันหน้าเข้ารถแล้วก็ยกมือครับยกมือเฉยไม่ต้องคุกเข่าครับยกมือครับ
นะครับ เอ่อ อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ขออนุญาตตรวจค้นคันนี้ก่อนนะ ตรวจค้นด้วยนะ อ๋อนี่นักตกกุ้งวอดก้าเนี่ยไม่ควรมาเข้าด่านนะวอดก้าเนี่ย อ๋อมีแต่กุ้งอ๋อเชิญครับเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวผมผมปลดอันนี้ให้ก่อน
ครับ
หายละไอ้เหี้ย ทางนี้นะครับทางอย่าอย่าไปทางทางซ้ายครับทางซ้ายครับทางซ้ายครับ
อ๋อ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าผมค้นยาเสพติดการเข้าเข้าไปในเมืองนู้นอยู่ครับ
อ๋อโอโอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
วิสกี้มีวิสกี้นะ
อ๋อเอาเอาเหล้าก็เอาด้วยเหรอครับ
คือ จริงๆมันคือเหล้าอ่ะถ้าคุณเอามาขับรถแบบนี้มันดูผิดกฎหมายนะเอาจริงๆอ่ะ เอางี้
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
ผมแกล้งมองไม่เห็นแล้วกัน โอเค
ก็ โอ้โหเต็มเต็มถังเลย
ใครเนี่ย ผมขอเคลียร์คนนึงแล้วกัน
เอาดู
ครับไปแก๊ป
เอา
ชัดเลย
ไปอะไร
มานี่ครับมานี่มานี่มานี่
มานี่เลยครับมานี่เลยครับ
อ่ะผมจะมองไม่เห็นแล้วกันแล้วผมจะปล่อยผ่านไปมีสัก ค่ากาแฟไหมครับสามแปดเจ็ดเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ครับ โอ้
กาแฟเอ็มร้อยอย่างเงี้ยที่มันมันเหนื่อยครับที่มันดูแดดตรงนี้แต่มัน
ครับ อ๋อโอโอเคผมผมผมช่วยนะอ่าเลขเลขอะไรนะครับ
ก็ ยัดยัดเอายัดแบงค์มายัดแบงค์มา อ่าสามแปดเจ็ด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 
ขอขออีกทีครับเลขอะไรนะครับ
สามแปดเจ็ดครับสามแปดเจ็ด
พอไหมครับ
โอ้ยพอพอพอครับเชิญครับเชิญเชิญเดี๋ยวผมขยับรถให้นะครับท่านโอ้ยโทษทีครับท่าน
เอาโอเคครับโอเคครับ โอเคครับโอเคครับโอ้ยรถ
โทษทีครับ
รถลุงโอ้
โทษทีครับท่าน รถคันไหนครับรถคันไหน
โอ้เอ่อร้อยยี่สิบโลสีฟ้าครับ
โอเคครับแป๊บนึงนะท่าน
ไปเลยครับ
เต๋อันนี้ลูกคนใหญ่คนโตเต๋
มัน มันยางมันยางแตกหรือเปล่าอันนั้นไง
อ๋อแตกเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับผมซ่อมให้ผมซ่อมให้โทษทีครับ แป๊บนึงนะ
โอเคครับโอเคครับ
เต๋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 กล่องซ่อมเต๋เต๋กล่องซ่อมสามแปดเจ็ดสามแปดเจ็ด
ไม่มีไม่มี
นั่นลูกคนใหญ่เอ้ยมีกล่องซ่อมไหมครับ
ไม่มีครับเอาคุณให้กล่องซ่อมมาแล้วห้าพันคุณไม่ต้องจ่ายคุณไปเลย
เออ โอเคขอบคุณครับไปเชิญเลยครับ
อ่ะคุณขับไปเลยครับผม
แป๊บนึงครับผมซ่อมรถครับท่าน
แล้วโทษ อะไรครับ
โหทะเบียน
เป็น
ทะเบียนรุ่นใหญ่ด้วยเนี่ย
สามเก้าหกเลยนะ
โอ้ยทะเบียนนี้ยี่สิบล้าน จริงๆถ้าคนไม่เล่นทะเบียนไม่รู้หรอก
ผมไม่ไม่ใช่เลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคครับ
เชิญเลยครับ โทษทีนะครับท่าน
ผมไม่ต้องพายอะไรครับโอเคครับ
โทษทีครับ แต่คนในกินนี่จ่ายหมื่นนึง มึงได้เงิน
ดีมากลง
มึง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 ได้เงินมาเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่เลยไม่ได้กำไรเลยเนี่ย
เออ ทำไมอ่ะ
ก็เขาเขาบอกว่าอ๋อเขาเขาจ่ายเงินห้าพันแล้วเขาขอกล่องซ่อมโอ้ไม่มีกล่องซ่อมเขาก็เลยคืนเงินห้าพันเขาไป
จอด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 ลงจากรถลงจากรถ
ผ่าน ครับครับผม
แล้วคุกเข่าหันหน้าเข้ารถครับหันหน้าเข้ารถแล้วคุกเข่า
ครับครับ
โอเคเต๋เต๋มาค้นยาเสพติดในรถเดี๋ยวเอาปืนจ่อไว้เต๋
ใจใจเย็นนะครับ ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ขออนุญาตขออนุญาตค้นยาเสพติดนะครับผมพอดีว่ามันมีข่าวมาว่าพาโบเอสโคบา
ดูเหล้าวิทกุงวิสกี้ด้วยนะ
comeback ครับ
วิทกุงวิสกี้ด้วยนะผิด
ครับผม
ครับครับผม
กฎหมายเหมือนกันนะ
ครับผมสุดยอดนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ดูในตัวด้วยในตัวด้วย
ไม่มีครับเช็คได้เลยครับ
โอเคครับโป่งครับโป่งโป่งโป่งคุณเล็กกระเป๋าแล้วครับ
เตะไปเตะไปดีกว่าเตะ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 ไปดีกว่า เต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  เตเตเต เตไปเร็วเต เตไปเร็ว มึงเห็นในไอ้นี่เปล่า
ในอะไร
ในประกาศอะ
ประกาศว่า
มึงอ่านดูดิ
เป็นประกาศไหน
มึงมึงอ่านดิ
ไหนประกาศไหนแล้วตรงไหนแล้วว่าอ่านอ่านในไหนอะ
มึงก็กดอ่านของตำรวจดิของตำรวจอะ มึงเห็นปะ
ค่าสินไหมทดแทนที่สอดอกเราผิดชอบตรงไหน เราตรวจคนเข้าเมืองเผื่อคนขนยา
ไม่ใช่เออแต่ว่า ประกาศมีคนไปแจ้งแจ้งเราไงก็จะเป้า
ไม่แจ้งนะลุงเพราะว่าไม่ได้ตังค์จากใครเลยสักบาท
กูได้ไง
โอเค เขาได้จะได้กำไรจากโอไม่ได้เพราะว่าตังค์ให้เขา
สบายแถบเก็บไม่ได้ถือว่าโชคร้ายไปแล้วกันตรงนั้นอะ